สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับสำหรับพวกเขาหลายคนแม้ว่าพวกเขาจะปลุกวิญญาณยุทธการต่อสู้แล้วพลังวิญญาณของพวกเขาจะอยู่ระหว่างอันดับหนึ่งและอันดับสามเท่านั้นนี่เป็นข้อจำกัดอย่างมากในการฝึกฝนในอนาคตซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะสิบอันดับแรก หากพวกเขาไม่มีพรสวรรค์โดยกำเนิดพวกเขาจะได้ผลตอบแทนน้อยมากสำหรับความพยายามของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาไม่มีประโยชน์เช่นจอบถ้วยหรือจานก็ไม่มีความจำเป็นที่พวกเขาจะต้องฝึกฝนต่อไป ด้วยเหตุนี้หลายคนที่ไม่ได้รับพรสวรรค์ในด้านนี้จึงไม่มีทางที่จะฝึกฝนต่อไปได้การขาดพรสวรรค์โดยกำเนิดของพวกเขาทำให้พวกเขาไม่ได้รับการศึกษาจากสถาบันการศึกษาที่ยอดเยี่ยมและบ่อยครั้งที่พวกเขาไม่สามารถจ่ายค่าเล่าเรียนที่สูงเกินไปของโรงเรียนวิญญาจารย์ได้น้อยคนนักที่จะเป็นเหมือนหัวอยู่เฮ้าที่สามารถชดเชยการขาดพรสวรรค์โดยกำเนิดจากการฝึกฝนหนักของเขาได้ แต่ถ้าว่าสถานการณ์ในจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นแตกต่างออกไป สองถึงสามร้อย ปีก่อนด้วยการพัฒนาด้านวิศวกรรมวิญญาณสถานการณ์นี้คลี่คลายไปอย่างมากในจักรวรรดิตะวันจันทราการปลุกวิญญาณยุทธการต่อสู้ก็หมายความว่าตราบใดที่มีพลังวิญญาณเขาหรือเธอจะมีคุณสมบัติสำหรับการฝึกฝนฟรีที่ได้รับเงินอุดหนุนจากจักรวรรดิพวกเขาจะได้รับยาที่สามารถเพิ่มพลังวิญญาณของพวกเขาได้ แม้ว่ายาเหล่านี้อาจจะมีผลข้างเคียงแต่ก็เป็นความรุ่งโรจน์ที่ได้เป็นวิญญาจารย์การเป็นวิญญาจารย์หมายความว่าพวกเขาเหนือกว่าคนรอบข้าง ใครจะยอมแพ้โอกาสเช่นนี้ แล้วถ้าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของคนคนนั้นไร้ประโยชน์ล่ะ ตราบใดที่คนคนนั้นมีพลังวิญญาณคนคนนั้นสามารถใช้เครื่องมือวิญญาณได้ด้วยเครื่องมือวิญญาณจะโจมตีหรือป้องกันตัวเองได้ไม่ยากบางทีมันอาจจะเป็นผลมาจากยาที่ใช้แต่วิญญาจารย์ที่ไม่มีพรสวรรค์โดยกำเนิดสามารถมีได้เพียงสองหรือสามวงแหวนเท่านั้นแต่ถ้าว่าเมื่อจำนวนคนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นสถานการณ์โดยรวมก็เปลี่ยนไป การดำรงอยู่ของพวกเขาเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งซึ่งจักรวรรดิตะวันจันทราได้สร้างกองทัพวิศวกรวิญญาณในเวลาเดียวกันพวกเขาอนุญาตให้ประชาชนทั่วไป ของจักรวรรดิตะวันจันทราใช้เครื่องมือวิญญาณพลเรือนมากขึ้น จักรวรรดิตะวันจันทราสามารถต้านทานสามจักรวรรดิของทวีปโต้หลัวได้อย่างไร นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญ ไม่ต้องสงสัยเลยในแง่ของเทคโนโลยีวิศวกรรมวิญญาณและการเลี้ยงดูวิศวกรวิญญาณจักรวรรดิตะวันจันทราเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มากเมืองรุ่งอรุณเป็นเพียงเมืองขนาดเล็กถึงขนาดกลางในจักรวรรดิตะวันจันทรามันไม่ใหญ่เท่ากับเมืองรุ่งเรืองและโดยรวมแล้วก็มีผู้อยู่อาศัยถาวรน้อยกว่าแสนคนเมื่อไม่นับจำนวนผู้อยู่อาศัยถาวรแล้วมีประชากรประมาณครึ่งล้านคนที่เข้ามาในเมืองรุ่งอรุณอย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเมืองนี้มีการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงกำแพงเมืองสูงสิบห้าเมตรตอนนี้เต็มไปด้วยไฟค้นหาจำนวนมากและเครื่องมือวิญญาณสอดแนมต่างๆนอกเมืองรุ่งอรุณมีกองทหารวิศวกรรมวิญญาณสองกองแต่ละกองมีทหารห้าร้อยนาย ในจักรวรรดิตะวันจันทรากองทหารวิศวกรวิญญาณได้รับการจัดอันดับแตกต่างกันกองกำลังที่ทรงพลังที่สุดคือกองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรวรรดิตะวันจันทรา ซึ่งเป็นกองกำลังที่ทรงพลังที่สุดในจักรวรรดิพลังวิญญาณต้องมีอย่างน้อยระดับห้าสิบจึงจะเข้าร่วมได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งมีเพียงราชาวิญญาณเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเข้าไป รวมแล้วมีสามร้อยคนในหมู่ของพวกเขามีผู้บัญชาการกองทหารสามคนและรองผู้บัญชาการกองทหารสามคนซึ่งทุกคนเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าที่ภักดีต่อราชวงศ์จักรพรรดิเท่านั้น มีเพียงจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิตะวันจันทราเท่านั้นที่สามารถใช้กองทัพวิศวกรรมวิญญาณอันทรงพลังนี้ได้ พวกเขาได้รับการติดตั้งเครื่องมือวิญญาณชั้นยอดและพวกเขาได้รับการปฏิบัติที่ดีที่สุดในบรรดาทหารทั้งหมดในจักรวรรดิตะวันจันทรา ค่าบำรุงรักษากองทัพนี้เพียงกองทัพเดียวเทียบเท่ากับรายได้ของภาษีของสองเมืองใหญ่ นี่คือกองกำลังที่ปกป้องเมืองรุ่งเรืองและพวกเขาเป็นกองกำลังต่อสู้ที่ภักดีและสำคัญที่สุดของจักรพรรดิร่วมกับพระราชวังพวกเขาเป็นเสาหลักสองแห่งของสถาบันจักรพรรดิ เมื่อกองกำลังทั้งสองนี้ทำงานร่วมกันแม้แต่หน่วยงานที่มีอำนาจเช่นบทภาพวิญญาณบริสุทธิ์ก็ต้องระวังกว่าคนธรรมดามาก นอกเหนือจากกองทัพวิศวกรวิญญาณของจักรพรรดิตะวันจันทราจักรวรรดิยังมีกองทัพวิศวกรวิญญาณอันดับสูงอีกสี่กองทัพได้แก่หนึ่งกองทัพวิศวกรวิญญาณมังกรจักรพรรดิกองทัพวิศวกรวิญญาณกรงเล็บทองกองทัพวิศวกรวิญญาณนกฟินิกซ์เพลิงและกองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจทรราชกองทัพวิศวกรวิญญาณทั้งสี่นี้ล้วนได้รับการตั้งชื่อตามราชาผู้ทรงพลังในหมู่สัตว์วิญญาณในหมู่พวกเขา มังกรจักรพรรดิหมายถึงมังกรทำลายสวรรค์สีม่วงสดใส นี่เป็นสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังแต่สูญพันธุ์ไปแล้ว ในราชวงศ์ของจักรวรรดิตะวันจันทราบางคนมีวิญญาณยุทธการต่อสู้สายเลือดอันทรงพลังนี้ เหตุผลหลักประการหนึ่งที่ซูเทียนหลันสามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้คือการที่เขาสืบทอดวิญญาณยุทธการต่อสู้นี้ซึ่งแตกต่างจากวิญญาณยุทธการต่อสู้ดวงอาทิตย์ที่ผู้สืบสกุลคนอื่นๆของราชวงศ์จักรพรรดิครอบครองมังกรทำลายสวรรค์สีม่วงสดใสของเขาและวิญญาณยุทธการต่อสู้สายเลือดของสำนักมังกรดินมังกรแดงมีความคล้ายคลึงกันในบางแง่มุมแต่ก็มีแตกต่างกันอย่างชัดเจนจากรัศมีของแต่ละอัน ธาตุของมังกรแดงคือการทำลายล้าง ในขณะที่ธาตุมังกรทำลายล้างสวรรค์สีม่วงสดใสของเขาคือความหายนะซึ่งเป็นการกดขี่ข่มเหงมากกว่าการทำลายล้างของมังกรแดง ในตำนานเล่าว่าบรรพบุรุษของมังกรทำลายสวรรค์สีม่วงสดใส เป็นมังกรตัวที่สองที่มาพร้อมกับเทพเจ้ามังกร และยังเป็นที่รู้จักกันในนามของบรรพบุรุษของมังกรตัวที่สองอย่างไรก็ตามเนื่องจากมันทำลายล้างมากเกินไป มันจึงถูกทำลายโดยเทพเจ้ามังกรเป็นการส่วนตัว กองทัพวิศวกรวิญญาณกรงเล็บทองได้รับการตั้งชื่อตามหมีกรงเล็บทองสัตว์วิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวนี้เป็นตำนานในทุกจักรวรรดิ กองทัพวิศวกรวิญญาณนกฟีนิกซ์เพลิงได้ชื่อมาจากนกฟีนิกซ์เพลิงในตำนานมันคัดเลือกวิศวกรวิญญาณหญิงเท่านั้นและผู้นำคนปัจจุบันคือจักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิตะวันจันทราจูจือ กองทัพที่สี่คือ กองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจทรราชได้รับการตั้งชื่อตามหนึ่งในสิบสัตว์ดุร้ายที่ยิ่งใหญ่เพียงตัวเดียวที่อาศัยอยู่ในพรมแดนของจักรวรรดิตะวันจันทรา นั่นคือราชาปีศาจทรราชสัตว์ร้ายตัวนี้อยู่ในอันดับที่สองจากสิบสัตว์อสูรดุร้ายที่ยิ่งใหญ่ได้เป็นที่เลื่องลือไปทั่วจักรวรรดิตะวันจันทรามันซ่อนตัวอยู่และไม่มีใครรู้ว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วแต่ถ้าว่าเนื่องจากจักรวรรดิตะวันจันทราตัดสินใจตั้งชื่อกองทัพเพราะความดุร้ายของมัน ใครๆก็สามารถบอกได้ว่ามันน่ากลัวเพียงใด มีการกล่าวถึงตำนานของราชาปีศาจทรราชเมื่อทวีปตะวันจันทราชนเข้ากับทวีปโต้หลัวเป็นครั้งแรกราชาปีศาจทรราชเคยไปที่ป่าใหญ่ชิงโตเพื่อค้นหาอสูรเทพใต้เถียนไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างราชาปีศาจทรราชกับอสูรเทพใต้เถียนแต่เมื่อมันกลับมายังจักรวรรดิตะวันจันทรามันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไต้เถียนยังคงเป็นอสูรเทพและยังคงเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาสิบสัตว์อสูรดุร้ายที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นราชาปีศาจทรราชสามารถล่าถอยจากป่าใหญ่ชิงโตได้เพียงชิ้นส่วนเดียวเท่านั้นซึ่งทำให้ชื่อของมันกลายเป็นสัตว์อสูรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันดับสองในบรรดาสิบสัตว์อสูรดุร้ายที่ยิ่งใหญ่กองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสี่กองต่างก็มีความสามารถพิเศษเฉพาะของตนเองตัวอย่างเช่นกองทัพวิศวกรวิญญาณนกฟีนิกซ์เพลิงเป็นผู้หญิงทั้งหมดกองทัพวิศวกรวิญญาณกรงเล็บทองนั้นเต็มไปด้วยเหล่าผู้คลั่งไคล้กองทัพวิศวกรวิญญาณมังกรจักรพรรดินั้นเก่งที่สุดในการต่อสู้และกองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจทรราชเชี่ยวชาญด้านความเร็ว ในการเข้าร่วมกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพลังวิญญาณของคนคนหนึ่งจะต้องมีอย่างน้อยระดับสี่สิบซึ่งเทียบเท่ากับระดับปรมาจารย์วิญญาณกองทัพวิศวกรวิญญาณระดับสูงแต่ละคนมีสมาชิกสามร้อยคนนอกจากจูจือซึ่งเป็นผู้นำกองทัพวิศวกรวิญญาณนกฟีนิกซ์แล้วผู้บัญชาการกองทัพคนอื่นๆล้วนแล้วแต่เป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าทั้งหมดรองผู้บัญชาการกองทัพของวิศวกรวิญญาณนกฟีนิกซ์เพลิงก็เป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าเช่นกัน ร่วมกับกองทัพวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิตะวันจันทราซึ่งเรียกรวมกันว่ามือที่ปกป้องชาติพวกเขาเป็นห้าเสาหลักที่สนับสนุนจักรวรรดิตะวันจันทรา นอกเหนือจากกองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งห้านี้กองทัพวิศวกรวิญญาณอื่นๆมีข้อกำหนดในการเข้าร่วมต่ำกว่าพวกเขาประกอบด้วยผู้ชายห้าร้อยคนและตราบใดที่มีวงแหวนวิญญาณมากกว่าสองวงหรือหนึ่งวงก็สามารถเข้าร่วมได้ตอนนี้มีทหารเหล่านี้หกกองรวมเป็น สามพัน นายทั้งหมดประจำการอยู่ในสถานที่ต่างกัน นอกเหนือจากพวกเขากองทัพระดับภูมิภาคที่สำคัญของจักรวรรดิตะวันจันทราต่างคัดเลือกทหารวิศวกรวิญญาณจำนวนมากด้วยแต่ถ้าว่าองค์กรของพวกเขาไม่ได้มาตรฐานและแม้แต่ราชวงศ์ก็ไม่สามารถควบคุมพวกเขาทั้งหมดได้ หลายคนอยู่ในชนชั้นสูงเช่นเดียวกับพวกกบฏที่หัวอยู่ห้าวและคนอื่นๆที่ได้พบก่อนหน้านี้ ในสนามรบแม้แต่กองทัพวิศวกรวิญญาณระดับต่ำก็ยังแข็งแกร่งกว่ากองทหารม้าที่มีทหารนับหมื่นนายพวกมันมีการทำลายล้างสูงและเนื่องจากพวกมันมีน้อยพวกมันจึงสามารถใช้เครื่องมือวิญญาณได้อย่างยืดหยุ่นโดยปกติกองทัพวิศวกรวิญญาณกองเดียวสามารถตัดสินผลของการต่อสู้ได้ กองทัพวิศวกรวิญญาณหลักทั้งห้าสามารถเปลี่ยนเป็นวิศวกรวิญญาณทางอากาศได้การฝึกอบรมเป็นเวลาหลายปีทำให้พวกเขาทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นและมีขวัญกำลังใจที่ดีเมื่อพวกเขาได้รับคำสั่งจากวิศวกรวิญญาณชั้นนำพวกเขาจะเป็นกระดูกสันหลังของการต่อสู้ในอนาคตของจักรวรรดิตะวันจันทรา รอบๆเมืองรุ่งอรุณซึ่งดูเรียบง่ายและธรรมดาจักรวรรดิตะวันจันทราได้ประจำการกองทหารวิศวกรวิญญาณสองในหกกองแต่ละกองประกอบด้วยทหารห้าร้อยนายนี่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความสำคัญของเมืองรุ่งอรุณต่อจักรวรรดิตะวันจันทรา นอกจากนี้นี่เป็นเพียงการป้องกันเมืองชั้นนอกเท่านั้น หัวอยู่เฮาและสหายของเขาไปถึงเขตชานเมืองของเมืองรุ่งเรืองเมื่อวันก่อนแต่พวกเขาไม่รีบร้อนที่จะเข้าไปพวกเขาเข้าไปปะปนกับคณะผู้แทนการค้าและพักอยู่นอกเมืองเป็นเวลาหนึ่งวันด้วยความสามารถของหัวอยู่เฮาที่มีอยู่มันเหมือนกับการมีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมที่มีประสิทธิภาพสูงแม้จะมีความสามารถทางเทคโนโลยีของจักรวรรดิตะวันจันทราแต่ไม่มีเครื่องมือวิญญาณใดที่สามารถแข่งขันกับการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาได้เมื่อมันมาถึงการเฝ้าระวัง หลังจากการฝึกฝนแบบปิดประตูของเขาหัวอยู่เฮาได้รวมทักษะทั้งหมดของเขาเข้าด้วยกัน เขายังได้รับความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับพลังทางจิตวิญญาณของอาณาจักรวัตถุที่เป็นรูปธรรมของเขาตอนนี้เขากำลังสำรวจพื้นที่ทั้งหมด เขาสามารถตรวจจับอะไรก็ได้ภายในรัศมี หนึ่งพันห้าร้อย เมตรถ้าเขารวมพลังทางจิตวิญญาณของเขาไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเขาจะสามารถสัมผัสทุกสิ่งที่นั่นไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างในสิ่งกีดขวางภูมิประเทศหรือสภาพอากาศมันไปได้ไกลถึง ห้าถึงเจ็ดพัน เมตรนี่คือทำได้โดยไม่ต้องใช้ดวงตาแห่งโชคชะตาช่วยเสริมหลังจากพักผ่อนทั้งคืนหัวอยู่เฮ้าก็สามารถรวบรวมสติปัญญาได้เพียงพอ เขารู้ดีว่ามีคนที่ทรงพลังคอยปกป้องวิญญาจารย์ที่ถูกจับเพื่อไม่ให้พวกเขาตกใจ เขาไม่ได้พยายามสำรวจภายในเมืองมีวิญญาณยุทธการต่อสู้หลายประเภทและในแต่ละวันได้นำการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆมาสู่การพัฒนาวิศวกรวิญญาณเขาไม่สามารถแน่ใจได้ว่าไม่มีใครจากจักรวรรดิตะวันจันทราจะสามารถสัมผัสได้ถึงพลังทางจิตวิญญาณของเขาดังนั้นเขาจึงดำเนินการอย่างระมัดระวังหากพวกเขาล้มเหลวในครั้งนี้โอกาสในการประสบความสำเร็จในครั้งต่อไป ก็จะยิ่งน้อยลงไปอีก มีเพียงเจ็ดคนที่นั่นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะโดยใช้กำลังเพียงอย่างเดียวดังนั้นพวกเขาจึงต้องพึ่งพาโอกาสที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์สร้างขึ้นสำหรับพวกเขาเช่นเดียวกับสติปัญญาของพวกเขาเอง หลังจากการสำรวจตลอดคืนหัวอยู่เฮาพบว่ากองทัพวิศวกรวิญญาณทั้งสองกองทัพกองละห้าร้อยนายถูกแบ่งออกเป็นสิบกลุ่มทหารเหล่านี้ประจำการอยู่ในสถานที่ต่างๆนอกเมืองรุ่งอรุณ เมืองรุ่งอรุณถูกล้อมรอบด้วยที่ราบโล่ง วิศวกรวิญญาณทั้งหมด หนึ่งพัน คน เข้ารับตำแหน่งในที่ราบปืนใหญ่วิญญาณ ซึ่งแต่ละอันอยู่ในระดับที่ต่ำ ถูกนำไปใช้ในปริมาณมากทั่วเมือง นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือวิญญาณระดับสูงอยู่ใกล้ๆ อาจกล่าวได้ว่าเมืองรุ่งอรุณในสถานะปัจจุบันนั้น คล้ายกับเมืองที่ถูกคุกคามจนถึงความตาย หากกองทัพวิศวกรวิญญาณต้องการพวกเขาสามารถยกระดับเมืองได้ในเวลาอันสั้น สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่เป็นปัญหาคือเครื่องมือวิญญาณสอดแนมมากมาย บนกำแพงเมืองรุ่งเรือง หลังจากการสำรวจหนึ่งครั้ง หัวอยู่เฮาพบว่าพวกมันประกอบด้วยเครื่องตรวจจับจิตวิญญาณทุกพื้นที่ในระยะไกล และเครื่องตรวจจับความร้อนระยะสั้น อาจกล่าวได้ว่าแม้แต่แมลงวันที่จะบินเข้าออกเมืองรุ่งอรุณ วิศวกรวิญญาณที่ดูแลเครื่องมือวิญญาณสอดแนมเหล่านี้จะตรวจจับได้ หัวอยู่เฮาสามารถปกปิดตัวเองด้วยการเลียนแบบของเขา และเขาสามารถใช้ธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขา เพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนในร่างกายของเขาถูกจับ โดยเครื่องตรวจจับความร้อนระยะสั้น แต่ทว่านั่นคือทั้งหมดที่เขาสามารถทำได้ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้กับเครื่องมือวิญญาณประเภทกำหนดเป้าหมายที่ถูกกระตุ้น เครื่องมือวิญญาณประเภทนั้นสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังวิญญาณ เมื่อเขาใช้การเลียนแบบและธาตุน้ำแข็งขั้นสูง พลังวิญญาณของเขาจะผันผวนอย่างแน่นอน ในขณะนั้นหากศัตรูของเขาอยู่ที่ตำแหน่งของเขาหัวอยู่เฮาจะถูกโจมตีโดยวิศวกรวิญญาณทุกคนที่ประจำการอยู่ด้านนอก มันจะเหมือนกับการปูพรมทิ้งระเบิด โดยวิศวกรวิญญาณที่มีความหนาแน่นสูงในบริเวณใกล้เคียง ไม่มีทางที่เขาจะหลบหนีได้ อยู่เฮาพวกเราจะทำอะไรได้ หลังอาหารเช้าพวกสำนักถังพูดคุยเรื่องนี้ด้วยเสียงที่เงียบงัน ในขณะนี้แนวยาวได้ก่อตัวขึ้นนอกเมืองรุ่งอรุณแล้ว ตอนนี้ใครก็ตามที่เข้าหรือออกเมืองรุ่งอรุณ จะต้องถูกค้นหาพลังวิญญาณ และคัดกรองด้วยเหตุนี้ จึงมีคณะผู้แทนการค้าประจำอยู่นอกเมือง การค้นหาพลังวิญญาณดังกล่าว ต้องใช้เวลาทั้งวันหรือมากกว่านั้น หมออยู่เฮาและคนอื่นๆ สามารถผสมผสานกับคณะผู้แทนการค้าเหล่านี้ได้ เนื่องจากมีผู้ค้าจำนวนมาก จึงไม่มีใครสังเกตเห็นพวกเขา หัวอยู่เฮากล่าวว่า ข้าได้สำรวจสถานที่นี้อย่างระมัดระวัง เป็นไปไม่ได้ที่จะแอบเข้าไปข้างใน เนื่องจากมีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมมากเกินไป เครื่องมือวิญญาณสอดแนมทุกประเภทมีอยู่ การเข้าทางประตูเมืองคงจะลำบาก เพราะมีเครื่องตรวจจับพลังวิญญาณที่สามารถรับรู้ความผันผวนของพลังวิญญาณของเราได้ จากนั้นพวกเขาสามารถกำหนดความแข็งแกร่งของเราตามความผันผวนของพลังวิญญาณของเราได้ ซูชานชีขมวดคิ้วและพูดว่า เวลาผ่านไป สองสาม เดือนแล้ว แต่พวกเขาก็ยังระมัดระวังตัวอยู่ เราเข้าเมืองแบบนี้ไม่ได้ เราจะช่วยพวกเขาได้อย่างไร นอกจากนี้พวกเขายังจับคนไว้กว่า ห้าหกร้อย คน แม้ว่าเราจะเข้าไป เราจะช่วยพวกเขาทั้งหมดได้หรือไม่ การหลบหนีก็จะยากเช่นกัน ด้วยวิศวกรวิญญาณมากมายทั้งในและรอบๆเมือง เรายังสามารถหลบหนีได้หรือไม่ หัวอยู่เฮากล่าวว่ามันยากจริงๆ แต่ก็ยังมีโอกาสเราจำเป็นต้องตอบสนองตามนั้น จีเจียเฉินกล่าวอย่างเย็นชาว่า เราจะตวัดดาบกัน ซูชานชิโบกมือให้เขาและพูดว่า ใจเย็นๆก่อน จีเจียเฉินมองไปที่ซูชานชิ แต่เขาไม่ได้เคลื่อนไหว เขาเป็นคนข้างดาบไม่ใช่คนโง่ นานชิวชิวเป็นกังวลมากที่สุดในขณะนี้ เธอรู้ว่าแม่ของเธอถูกคุมขังอยู่ในเมือง แต่เธอไม่สามารถเข้าไปช่วยเธอได้ ต้องใช้ปาฏิหาริย์ในการทำให้เธอสงบลง ตอนนี้เธอเป็นเหมือนมดบนกระทะ ถ้าไม่ใช่เพราะการปลอบใจของเย่กูยี่ เธออาจพยายามต่อสู้เพื่อเข้าไปข้างใน ซูชานชิมองไปที่หัวอยู่เฮาซึ่งกำลังใช้ความคิดและพูดว่าอยู่เฮาเจ้ามีแผนใช่ไหม หัวอยู่เฮากล่าวว่าไม่มีโอกาสดังนั้น เราต้องให้โอกาสสถาบันได้โจมตีไปแล้ว แต่ข่าวยังมาไม่ถึงเมืองนี้จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์และจักรวรรดิชิงหลัวจะตอบสนองตามนั้น พระราชวังจะทราบเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด ด้วยสถานการณ์ที่ตึงเครียดที่ชายแดนจักรวรรดิตะวันจันทรามีทางเลือกไม่กี่ทางอย่างแรก พวกเขาสามารถจับนักโทษมาที่นี่เพื่อเป็นตัวประกันได้ประการที่สอง ถ้าพวกมันโหดร้าย พวกมันจะฆ่าพวกเขาทันที ประการที่สาม พวกมันสามารถประจำการทหารและกองทัพวิศวกรวิญญาณที่ชายแดนได้มากขึ้น ข้ารู้สึกว่าตัวเลือกที่หนึ่งและสามเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดอย่างไรก็ตาม การเตรียมการสงครามของจักรวรรดิตะวันจันทรายังไม่เสร็จสิ้น หากไม่เป็นเช่นนั้น พวกเขาคงจะฆ่าทุกคนที่พวกเขาคุมขังไปหมดแล้ว เราต้องเข้าไปก่อนที่ข่าวการโจมตีจะมาถึงที่นี่ และหาโอกาสโจมตี สิ่งที่เราตั้งใจจะทำไม่ใช่เพื่อช่วยพวกเขา แต่ช่วยเพื่อให้พวกเขาสามารถฟื้นความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาเองได้ ตราบใดที่เราทำได้ เราจะมีโอกาสที่ดีกว่านี้มาก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ